เน่
ฮะ
มึงจำหมาได้ปะหมาที่บ้านกูอ่ะ
เออทำไมวะ
เออสมัยก่อนตอนมสามมันมันชอบมาอยู่กับกูเว้ย
ทำไมอะทำไมมาอยู่กับมึงอะมารักมึงเหรอ
เห็นไหม ไม่รู้แม่งไอ้เหี้ยแม่งมาอยู่กับกูอ่ะแล้วแม่งนั่งโต๊ะข้างๆกูแหละตอนมสามแม่งเคยกัดกูกูเลยตบปากแม่ง
อ้อเหรอ
แล้วแม่งมาโมโหใส่กูเว้ยเออ
เออเออเหรอ
เออแล้วก็มาโมโหใส่กูกูก็กูก็ด่าแม่งกูก็ต่อยปากไปทีนึงก็เงียบเลยหมา
อืม เออหมาตัวนั้นคงหล่อน่าดูอะนะ
ไม่รู้สิกูว่า มันก็เหี้ยหน้าตาก็ไม่ดีมากเลย
เออ เออเออเจ๊เนี่ยเดี๋ยวว่ามึงนะเว้ยกูกูกูก็เคยมีหมามีมีเพื่อนเป็นหมาเว้ยก็คือว่า แบบแบบไปไหนก็แป๊บอะไรนะ
เออเฮ้ยเดี๋ยวก่อน มึงคุยภาษาหมารู้เรื่องเหรอคุณเอก
ไม่ใช่เออมึงก็ฟัง
มึงเป็นหมาหรือเปล่าเนี่ยมึงเรียนภาษาหมามาจากไหนเนี่ย
มึงมึงฟังดิ ฟังดิ ก็คือว่าเนี่ยมันนั่งข้างๆโต๊ะกูอะไรอย่างเงี้ยแบบจะไปไหนก็ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยชอบแบบยุ่งอ่ะไอ้เหี้ยแบบยุ่งอ่ะแบบชอบ
เออ
คอยแบบเห่าคนอื่นเขาไปทั่วไอ้เหี้ยแบบ <laughs> แบบยังไงอ่ะ มันมันบ้าไอ้เหี้ยหมาตัวเนี้ยน่าจะพิทบูหรือลาบราดอร์อะไรจำไม่ได้ละพิษไม่ไม่
ลาบราดอร์
เฮ้ยร็อตไวเลอร์หรือพิทบูวะจำไม่ได้ละที่ปากปากปากมันจะหมาหมาไอ้เหี้ยมันจะแบบคอยกัดคนอื่นเขาไปทั่ว
เออ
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 มันมันนั่งมันนั่งข้างกูเว้ยรู้สึกว่ามันจะชื่อวรดอนนะ
ไอ้ เฮ้ยหมากูก็ชื่อพลเอกเหมือนกันเลยอ่ะ
เออเออว่ะเอ้ยกูกูก็นั่งข้างๆไอหมาตัวนั้นนะเว้ย
ใช่เว้ยมึงเชื่อกู
<laughs> หรอ
เหรอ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 เหี้ยอะไรสัตว์
อือหือ ฮะ
เหรอเหี้ยอะไรอ่ะ
มึงอะเฮียอะไรอะ
มึงคุยอ่ะ
แล้วมึงคุยอะไรมึงไม่มีไงล่ะ
เอามีดิจะจะไฟกูไหมสัตว์ไอ้แม่เย็ดจะเก่งแต่ปากไปเจอตัวตัวไหม
เอาไฟปะล่ะ อุ้ยวัด วัดปะล่ะเอาตัวตัวดีมาดิเอาปะล่ะ
ตัวตัวไหม ตัวไหม ขออย่าเย็ดแม่จะเก่งแต่ปากนะครับ
เอ้ยมึงอะไรเก่งแต่ปากกูไม่ได้เก่งแต่ปากอยู่แล้วปากอยู่แล้วครับ
ไว้ไปไปเรียนหนังสือก่อนไปไปเรียนหนังสือก่อนไปไปเรียนหนังสือค่อยมาคุย
มึงอะไปเรียนหนังสือก่อนไปเฮ้ยมาอะไรอย่ามาลามปามอย่ามาลามปามแอะ
ไปเรียนหนังสือค่อยมา ลามปามอะไรอะไรลามปามอะไรโอ้ยสงสัยโดนฆ่าคอเชือดคอตายแต่เสียงแอะ
มึงอะไรแอะแอะเอาดำวางเลย
อะไรนะ
<laughs> ดำวางไปเลยอะ
ไม่ได้ยินคุณครับผมขอโทษทีผมไม่ได้ยินคุณครับขอโทษ
<laughs> โทษทีครับขอ sorry ฮะคุณ
ก็ก็ก็มึงหน้าเหี้ยไงก็
มึงอะไรหน้าเหี้ยอุ้ยมึงสำเนียบหนังหน้ามึงมั่งมึงมั่งนะไอ้เหี้ย
สำเนียงทุกวันนะก็สำเนียงกูกูยังดูดีกว่ามึงไอ้เหี้ยไอ้แม่เย็ด
อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยแบบชอบชอบดูถูกคนอื่นไอ้เหี้ยแหมมึงอะชอบดูถูกคนอื่นไอ้เหี้ยแบบ
ไม่ใช่ไงก็มึงทำตัวให้น่าดูถูกไงควายมึงอยาก
อะไรมึงอะด่าคนอื่นเขาไปทั่วแหละไอ้เหี้ย
ก็กูหมั่นหน้ามึงไงทำไมอ่ะเย็ดแม่เสือกเหี้ยกูอ่ะก็ก็ชีวิตของกูอ่ะ
แหมมึงก็แหละไอ้เหี้ยมึงอะพันพิษบู มนุษย์พันพิษบู
ทำไมอ่ะพลเอก
อะไรนะ
ก็ชีวิตของกูกูจะดูถูกใครก็เรื่องของกูสิมึงมีสิทธิ์ได้อะไรกูไอ้สัตว์ไอ้แม่เย็ด
อ่าชีวิตกูกูกูจะทำอะไรก็เรื่องของกูมึงมีสิทธิ์อะไรมาด่ากูทำไมอ่ะเออ
ไอ้นะ
มึงมีสิทธิ์อะไรมาด่ามึงมีสิทธิ์อะไรไปด่าพวกเขาอ่ะแล้วก็กูอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้นะ แล้วมึงมาเสือกเหี้ยกูไอ้สัตว์เย็ดแม่แล้วมึงย้อนกูเหี้ยอะไรควาย
เอ้าไอ้เหี้ยมึงเอาไปเสือกเหี้ยอะไรกับเขาอ่ะแล้วมึงจะไปเสือกเหี้ยอะไรกับเขาแล้วมึงจะย้อนเวลาไปทำไมอ่ะเออมึงย้อนก่อนเลยนะ
ควายแล้วมึงย้อนก่อนทำไมอ่ะ
เออแล้วมึงย้อนก่อนทำไมอ่ะ
ย้อนก่อนนะกูเลยย้อนกลับไง
แอะ ย้อนเหี้ยอะไรมึงอะย้อนกูก่อนไอ้สัตว์มาถึง
ย้อนก่อน
แหม มันมาพูดเรื่องหมงเรื่องหมานั่งข้างๆโต๊ะไอสัตว์หมายถึงกูไอ้เหี้ย
<laughs> ก็ไง ก็หมายถึงมึงไงมึงรู้ตัวเหรอพลเอกไอ้โง่
เอ้ากูก็รู้ไงกูก็เลยพูดมั่งไง
เออก็ยังดีนะที่ยังรู้ตัวว่าตัวเองเป็นหมาเออ
แหมกูก็
ก็ยังใช้ได้ก็ยังใช้ได้ก็ยังถือว่าฉลาดบ้างไม่
เออมึงมึงเออมึงมึงก็มึงก็ใช้ได้นะมึงก็ใช้ได้นะที่รู้ว่ามึงก็เป็นหมาเป็นพันธุ์พิษบูอ่ะ
โง่ ก็ดีครับกูกูกูไม่ได้ยอมรับว่ากูเป็นหมาแต่มึงยอมรับว่ามึงเป็นหมาแต่เออก็
กูไม่ได้ยอมรับมึงก็แค่ทำแม่งทำแม่งเว้ย
โง่ ไอ้ทำแม่งทำแม่งอะไรพลเอกกูรู้ว่ามึงยอมรับว่ามึงเป็นหมามึงหมา
กูไม่ได้ยอมรับเว้ย
ตัวเหี้ยเนี่ยตัวเหี้ยแบบ
เออยอมกูยอมเป็นหมาก็ได้เพราะหมามันซื่อสัตย์กับคนนะไม่ไม่เหมือนคนนะเว้ย
เอาซื่อสัตย์เออใช่คนเป็นหมาถ้าคนอย่างมึงอ่ะก็มึงโง่ไง
อืมอืมมันไม่
เออชาตินี้ก็นำเหี้ยเป็นหมาเหมือนเดิมแหละดีแล้วพลเอกเชื่อกูเออ
โอ้ยเจฟเฮียกูรู้ว่ามึง
นี่เป็นหมาเป็นหมาแล้ว
เจฟมึงรู้ไหม
เป็นหมาเนี่ยดีหลายอย่างนะมึงเช่นมึงแบบอยากได้เจ้านายก็ ก็กระดิกหางอยากได้เจ้านายก็ได้เดี๋ยวมึงก็ได้ขนมไปอ่ะ
เจฟ เจฟกูมีอะไรจะบอกให้มึงฟังเว้ยมึงฟังกูก่อนนะ
ก็เป็น
มึงอย่าไปแกล้งไอ้จัดมินมากนะเว้ย
เออทำไมเรื่องยังเป็นกรรมของมึงใช่ไหมโอ้โห
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มึงอย่าไปแกล้งมันมันมันมีบุญคุณกับมึงนะมึงไม่เคยรู้เว้ย
ทำไม ทำไมอ่ะ
มันเป็นแม่มึงนะเว้ย
โอ้โห
<laughs> มัน
เออเหรอเป็นแม่หรือเป็นแม่
มัน มันคลอดมึงออกมานะเว้ยมึงรู้ว่า
อ้าวเหรอกูนึกว่ามึงอ่ะกูนึกว่ามันไม่ใช่มึงอะแต่กูยังดีไอ้หมาฝรั่งอะแต่มันเป็นหมา
ไม่ใช่ มันมึงอะมึง <laughs> มึงไม่ใช่ลูกมัน มึงไม่ใช่
นี่นี่เขาเนี่ยหมาอะไรเหี้ยที่แบบอยู่ในกรงอยู่ตามวัดเนี่ยของหมามึงอะ
โอ้ ไม่ใช่มึงมึงไม่ได้ลูกมันแต่แต่
เป็นต่ำไงอะ
แต่แต่เขาแต่แต่มันเหมือนกับยังไงอ่ะกูกูไม่ได้ลามปามนะกูกูไม่ได้ลามปามนะเว้ยก็คือพ่อกับแม่มึงอ่ะคือมีลูกลูกมีมีแบบแม่มึงท้องไม่ได้ก็เลยฝากฝากชัดมินท้อง
แต่นิสัยเป็นหมาไหมล่ะ ใช่ไหม เออ แล้วเสร็จแล้วพระเอกพระเอกพระเอก
ฮะ ฮะ
พระเอก
ฮะ
สรุปแล้วมึงเข้าไปตรงไหนของหมาเนี่ยตรงตูดหมาหรือตรงแตดหมาเนี่ย
อะไรนะ
เก่งนะยี่
อี
อยากคุยกับมึงก็เหี้ยมึงคุยกับหมา
มึงอะไรมึงมึงอะไรเปิดประเด็นเรื่องหมา
อย่าเห่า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 ลูกอย่าเห่าอย่าเห่า
อะไรนะ
อย่าเห่าอย่า
ไม่เห่า อุ้ยอย่าเห่าเลยลูกอูเกาเดี๋ยวเกาคางให้นะลูก
อย่าเห่า เอาฝัดดีกว่าอย่าเห่าอย่าเห่า
อย่าอย่าอย่าครับอย่าอย่า
อย่า อย่าเห่าอย่าขอร้องอย่าเห่าถ้าเห่าแล้วกูกูจะแดกเรียบไงเข้าใจไหม
อย่านะ เจ็บเจ็บ เจ็บไม่เอามานี่
ไม่เอา เล็ก
อะไร
ยัง ยัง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 
เจ็บมานี่
นี่มา
เจ็บมานี่มา
มานี่มานี่มามาเล็ก เฮ้ยมันเหมือนเลยอ่ะโอ้ยเหี้ยเหมือนที่หมายเลยอ่ะโอ้ย
โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 เดี๋ยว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 เจ็บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตายแล้วคุณพระคุณเจ้า
เดี๋ยว เฮ้ยเจ็บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปคิดเสียงอะไรวะไปคิดเสียงอะไรวะ
อะไร เสียงหมา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ฟังฟัง
หมา
เมื่อกี้ ฟังฟังแป๊บนึงกูฟังว่ามึงได้ยินไหม
ได้ยินสิได้ยินหมา
เมื่อกี้กูได้ยินเสียงเฮ้อเหมือนเหมือนหมาหอนเลยเฮีย
อะไรนะ
ได้ยินเสียงเหมือนหมาหอนเลยเฮ้อเมื่อกี้
เสียงมึงหอนมากกว่ามั้งเสียงหมาน่ะ
มึงแหละ กูอะไรกูหยุดเห่าแล้วครับ
อะไร มึงอะไรพลเอกอะไรอะไรเป็นอะไร
อะไร อะไรเอามึงบอกกูเป็นหมาไม่ใช่เหรอกูหยุดเห่าแล้วเนี่ยมึงมีมีมีมึงอะเห่ามึงอะเห่าคนเดียวเลยครับ
เออ จะเป็น เออว่ากูไม่ได้เห่าแล้วกูพูดแล้ว
เออเออท่านผู้ชมครับดูดูดูแขกรับเชิญผมดิฮะ
เอาพิธีกรปากหมาขนาดนี้ไอ้เหี้ยน่าเชิญแขกรับเชิญจริง
เห่าแบบโอ้โหเห่า ปากปากเป็นคนครับไม่ได้ปากยื่นปากยาวฮะ
ๆอะไรนะ
ปากผมเป็นคนนะปากผมสั้นนะไม่ได้เป็นคนที่แบบปากยื่นปากยาวฮะก็คือคุณเป็นคนที่ปากยื่นปากยาวฮะคุณก็ต้องคุณก็ต้องเป็นหมาสิครับ
กินยาแล้ว มึงแล้ว หรอโอ้ขอโทษ
อ๋อเหรออู้เอ๋ขอโทษทีโอ้ยไม่เป็นไรครับ
โทษนะ
คนเราก็ต้องมีย่อมย่อมมีการผิดพลาดกันได้ครับไม่เป็นไรครับ
ใช่คนเราต้องมีผิดพลาดกันได้แต่ผิดพลาดแล้วควรให้อภัยหรือเปล่านะคือไม่ควรให้อภัยไงไอ้เหี้ยมึงไม่ควรให้อภัยหรอก
ให้ครับ ให้ครับ ให้ครับโอ้โหให้อยู่แล้วครับแต่ว่าไอ้ไอ้คนที่มันทำตัวผิดพลาดนะครับมันต้องการโอกาสหรือเปล่าฮะมันจะสำนึกผิดหรือเปล่าฮะ
ไม่เกี่ยวครับโอกาสโอกาสมีสำหรับทุกคนว่ายกเว้นมึงครับ
ก็เหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้โหคุณพูดอย่างนี้ผมก็รู้รู้สึกแบบสงสารคุณเลยฮะอยากโอ้ยโทษทีแบบไม่ที่ไม่ได้ซื้อไอ้นี่ไปให้เอโปกับไอ้นี่ที่แปรงฟันอ่ะ
ว่าขอโทษครับเนี่ยที่กูไม่ได้ซื้อนี่ไปให้ไอ้อะไรวะที่แปรงขนหมา
<laughs> จาก ตาเพชรดีกรีอะ ฮะ แปรงขนหมาเหรอ
แล้วมึงจะใช้อะไรแปรงหวีแปรงขนมึงเนี่ย
อืม ขอบคุณนะเว้ย
ไปซื้อขนมไอ้บิสกิตที่ขนมของหมาแต่มันแพงเกินไปมึงกินไม่ไปดอกมึงหมาไทย
อืมของมึงหมาอะไรนะหมาพันโหดใช่ป่ะพิทบูอ่ะพวกสตรีท
ใช่เอาไว้เอาไว้เอาไว้กัดปากมึงไงมึงจะได้เลิกปากหายหมาสักที
กูต่างหากที่ต้องกัดปากมึงมึงอ่ะไม่อาจจะหยุดพูด
ไม่มึงไม่จะหยุดพูดสักทีไหนสัตว์เด็ก
มึงอ่ะโอ้โหย
อุ้ยอุ้ยคุยแม่มึงไอ้สัตว์
ฮะ
คุยแม่มึงน่ะ
อุ้ยคุณนี่คุณเล่นบุปการีเหรอฮะ
ไม่ใช่มึงเล่นบุพการีกูทำไม
อุ้ยแล้วมึงจะทำไมอะฮะ
ทำไมครับ
เป็นไม้ปากหมาอย่างเงี้ยนะฮะท่านแขก หึ
อ๋อก็พิธีกรปากหมาใส่กูก่อนกูก็ปากหมาเลยกูไม่
อุ้ย พี่รู้สึกว่าพิพิธีกรจะอยู่เฉยๆก่อนนะฮะ
โหพิธีกรอยู่เฉยมากอยู่เฉยมากกัดกัดแขกตลอดเวลาตลอด
เฉยฮะ กัดแขนโอ้ตลอดโอ้ยอยู่คนละที่กัดแขนมึงได้ไงล่ะครับ
เอาก็ไม่รู้สิครับเพราะพิธีกรใช้ไม่ใช้มือใช้ใช้ปากกัดครับมันเป็นหมา
โอ้ โหผมรู้สึกผมไม่ได้กัดแขนนะผมกัดหูคุณอยู่นะ
อ๋อไม่ไม่ต้องมาโอ๋ครับไม่ต้องมาโอ๋ไม่ใช่หมาครับอื
โอ้ โอ้โห
ม อืม
โอ้ไม่นี่ขนาดไม่ใช่หมานะครับยังเห่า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 ว่อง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 ถ้าถ้าเป็นหมาล่ะครับโอ้โหแม่งไม่
อ๋อ ครับ
ทะลุจอมากัดหน้ากูเลยเหรอครับ
ว่านะแค่นี้แหละ กูไม่คุยกับมึงแล้วรำคาญ
หืม โทษทีครับอ่านะฮะสำหรับ part นี้ก็ลาไปก่อนครับไปต่อกัน